บุญส่งถึงนะคะ ช่วงนี้มีบางท่านบางคนนะคะ คุณ ทำบุญนะคะ แผ่บุญแผ่อุทิศส่วนกุศลนะคะ จากการไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เป็นการไป บริจาคอะไรก็แล้วแต่เป็นการไปทำบุญทำทานนะคะ แล้วมีการกรวดน้ำนะคะ สิ่งเหล่านี้เนาะเป็นการ ส่ง ไปถึงคน ที่ยังหิวโหยที่เป็นพลังงานที่รอรับส่วนบุญจากคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติ ของเรานะ เป็นในอดีตชาติไม่ว่าจะภพชาติไหนภูมิไหนก็แล้วแต่นะ ที่มีความสัมพันธ์กับเราอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติพี่น้องนั่นแหละนะคะ เพราะเราก็เกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วเนาะ ญาติพี่น้องของเราที่ เขายังหลงอยู่อะค่ะ พอตายไปเขาก็ ไม่ได้ทำบุญทำทานอะไรไว้เนาะก็หิวโหยเป็นธรรมดานะคะ คุณก็มีจิตเอื้อเฟื้อนะคะ ให้กับพลังงานเหล่านี้นะคะ มีความหวังดีนะคะ มีความเมตตาที่อยากจะให้พวกเขา ได้ มีความสุขขึ้นมาบ้างนะคะ อยากจะให้พวกเขาได้ปรับ ภพภูมินะคะ อยากจะให้พวกเขาได้ ไปอยู่ในที่ที่ดี แบบนี้พลังงานบุญของคุณส่งถึงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้รับกันทั่วหน้าทุกผู้ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขยับอันนี้ บุญส่งถึง ดีมากๆเลยนะคะ บางทีบางครั้งเราทำ อะไรให้ใครไปอย่างเงี้ย เราก็อยากจะรู้เนาะว่าพวกเขาได้รับไหมอะไรไหมนะคะ ในที่นี้วันนี้ก็คือได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลมเพลมพัดนะคะ บางคนบางท่านช่วงนี้นะคะ ในบริเวณที่ที่คุณอยู่นะ อาจจะมีการปล่อยบางสิ่งบางอย่างปล่อยของอะไรออกมานะคะ เป็นการ ลองของลองวิชานะ มันอาจจะมีบางครั้งบางทีนะคะ ที่เขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทำใส่คุณนะ แต่คุณเชื่อไหมสิ่งที่เหล่านี้ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะ ไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายคุณได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณได้รับการปกป้องนะคะ เนื่องจากคุณงามความดี ของคุณแรงบุญที่คุณได้อุทิศ ให้กับดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายเขาเหล่านั้นนะคะ ได้ปรับภพภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็มีพลังงานที่ดีๆ พลังงานแห่งการปกป้อง เพื่อที่จะมาปกป้องคุ้มครองนะคะ ตัวคุณอีกทีหนึ่ง สิ่งที่เป็นคุณงามความดี ของคุณอะ เรียกง่ายๆว่าคุณเป็นตัวผลิตบุญให้กับเขาอะเนาะ <laughs> เขาก็ย่อมที่จะมาปกป้องคุ้มครองคุณเป็นธรรมดานะคะ คนที่มีบุญนะไม่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ ไม่มีสิ่งใดทำร้าย